สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะ FC ทุกท่าน ตอนนี้นะคะ เวลา ประมาณบ่าย 2เกือบจะบ่าย 3แล้วนะคะทุกคนเราจะพาออกมาดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ ฟ้าร้อง นี่นะคะทุกคน บรรยากาศข้างนอกนะคะฝนตกนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวพาเดิน เลาะๆไปดูนะคะ ฝนตกแรงนะคะ แต่มันก็เริ่มซาเห็นไหมยังตกอยู่นะ ยังปรอยๆอยู่นะคะ โห แห้งไม่แห้งแล้วกกอย่างจนเปะ ตาก็อยู่เฝ้าร้านนะคะร้านแม่มาต่อยก็ยังเปิดนะทุกคน นี่ฝนยังตกอยู่เลยนะคะทุกคนเห็นไหม ภูเขาโอ้ด้านหลังขาวเลย ภู อันนี้ภูหลวง ฝนตกด้านหลัง โอ้ ภูเขาด้านหลังสีขาวเลยนะคะแสดงว่าฝนตกแรง เดี๋ยวพามาดู บริเวณนี้นะคะบริเวณ หน้าบ้านนะคะ รอบๆข้างบ้าน <laughs> ไม่ใช่หน้าบ้านนะแอดวิวก็มานะคะ เดี๋ยวฝนเริ่มมาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปหลบก่อนนะคะทุกคน เพราะว่ามันยังตกปรอยๆอยู่นะคะ
กระท่อมนะคะไม่มีที่อยู่นะเพราะมันเปียกหมดแล้วนะพี่
เดี๋ยวเรามาอยู่กับแอดวิวกันนะคะทุกคน ฝนเริ่มมาอีกแล้วนะคะด้านหลังนะคะ
มาอีกแล้ว ฝนมาอีกแล้วนะคะพี่
ก็ต้อง ใช่ตอนนี้ก็ยังตกแบบปรอยๆอยู่นะคะ
อ๋อใช่ฝนมันโปรยนะคะก็เลยแบบเนี่ย ก็เลย มาถ่ายคลิปให้พี่ๆได้ดูนะคะว่าตอนนี้นะคะฝนตกนะ
บรรยากาศล่าสุด วันนี้เป็นยังไงเนาะ
ก็
ตอนช่วงเที่ยงอะ แดดร้อนมาก
ใช่แดดร้อนแต่ตอนนี้ฝนตกแล้วก็จะตกอีกแล้ว <laughs> ก็ไม่รู้ว่าตอนเย็นเราจะได้กรีดยางพาราหรือเปล่านะคะชีวิตประจำวันก็นั่นแหละ
ใช่ โอ้ยไม่ได้กรีดหรอก
ว่า
ดูสิ
เผื่อ
เปียกหมดแล้ว
ไม่ไงเผื่อแบบว่าไม่ตกถึงสวนไงเดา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 แต่ว่าอยากจะ
อ๋อ แต่ด้านนู้นอะแต่ด้านนู้นยัง
อันนั้นเนาะ แห้งไหม
สว่างอยู่นะ ตรงนู้นอะ
นั่นค่ะตอนนี้ก็มาอยู่ด้วยกันนะคะพี่ๆค่ะไม่มีอะไรได้ถ่ายให้พี่ๆได้ดูเลยนะคะ ไลฟ์สดก็ไม่ได้ไลฟ์นะคะเนาะไม่ได้ถ่ายไม่ได้อะไรเลย
ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศรอบๆบ้านเนาะใช่
ให้ได้ดูกัน ให้พี่ๆได้ดูกันนะคะเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะคะแล้วก็นั่งเล่นสมุซิมิอยู่นะคะเนาะแล้วก็ฝนตกก็เลยไม่ได้อยู่ข้างนอกนะคะก็
ใช่ ฝนเริ่มหยุดแล้วเราก็เลยออกมานะคะ
ใช่แล้วก็หนูก็จะไป รอให้ฝนมันหยุดก่อนนะคะแล้วค่อยทำความสะอาดทีเดียวเนาะรอลุง่กับป้าจะมาไหมวันนี้
ใช น่าจะมานะ
มาใช่ไหม นั่นแหละค่ะก็ เดี๋ยวเราก็ต้องส่งกำลังใจให้ลุงกับป้าด้วยนะคะเนาะ ให้ผ่านพ้นเรื่องร้ายๆไปเร็วๆนะคะแล้วก็เวลาทำบุญตักบาตรหรืออะไรก็จะอธิษฐานนะคะขอพรให้ลุงกับป้าเสมอนะเพราะว่า มันก็ <coughs> ชีวิตคนเราเนาะมันก็ต้องมีอุปสรรคอะไรบ้างอุปสรรคหลายอย่างนะคะเนาะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแหละรวยจนก็มีอุปสรรคเหมือนกันแต่อยู่ที่ว่า
ใช่ อุปสรรคนั้นจะน้อยหรือจะ
จะน้อยหรือจะหนัก
ใช่
แค่ไหนเนาะอย่างเช่นไอวิวก็มีอุปสรรคแต่ว่าอาจจะไม่หนักเท่าลุงกับป้าเนาะลุงกับป้าคือต้องโอ้โหรับแรงกดดันและแบบมารก็เยอะเยอะเนาะพี่เนาะ
ใช่
เนาะทุกคนเนาะมารเยอะมากเลยนะคะแล้วคิดดูว่าตอนนี้ลุงกับป้าไปขึ้นศาลใช่ไหมก็ต้องไปพบกับมารอีกแล้วเช่นเคยนะคะก็ต้องไปรับแรงกดดันจากภายนอกถ้าเราเอาถ้า ไม่เข้มแข็งเหมือนลุงกับป้าบอกเลยว่า <laughs> อาจจะมีคิดสั้นหรือว่าอาจจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นโรคซึมเศร้าโรคซึมเศร้า
อยู่ไม่ได้ อืม ใช่ ยังไงก็วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ลุงป้าเนาะส่งกำลังใจไปให้ลุงป้าเหมือนเดิมนะคะเพราะพวกเราไม่ได้ไปนะคะก็
เครียดจัดอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ
ส่งใจไป
ส่งใจไปนะคะเพราะว่า หนู แอนแนนไม่ได้ไปเพราะแอนแนนก็ทำงานนะคะเนาะแอดมินทำงานนะคะส่วนหนูนะคะหนูไปกรีดยางมาเมื่อคืนมาประมาณตี
ใช่
3นะแม่ปลุกตอนตี 5บอกเลยลุกไม่ได้เหนื่อยมาก <laughs> เหนื่อยมากลุกไม่ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาไปใช่ไหมไปศาลอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องแบบหารค่าน้ำมันกันไปซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้นะคะ
ใช่
ยังไม่มีเงินที่จะ เอาไปหารค่าน้ำมันเนาะไม่เป็นไรแล้วก็กลับมาอยู่ที่กกอกให้กำลังใจ
แล้วเราส่งใจไปให้ก็ได้นะคะ
ใช่ส่งใจรอลุ้นนะคะรอติดตามตลอดเลยนะแบบลุ้นแบบเฮ้ยจะเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้นะ
ใช่ แต่ยังไงก็ขอให้ลุงป้านะคะผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะ
ใช่ผ่านพ้นไปดีใจน่ะอยากใจน่ะคิดว่าอยากให้มันผ่านไปแบบให้มันผ่านไปให้ไม่ต้องมีปัญหาไม่ต้องมีอะไรมาเกาะแกะวุ่นวายคือ
อืม
ในความคิดหนูนะขนาดไม่ได้เป็นตัวเราเองนะเรายังรำคาญแทน <laughs> เรายังรำคาญยังหงุดหงิดแทนแล้วแบบ แล้วลุงกับป้าเป็นคนที่โดนเองแล้วจะแบบ หมุดหมัดขนาดไหนอะไรแบบเนี้ยเนาะ
มุดมัดเข้ามา
หมุดหมัดไง <laughs> หมุดหมัดแบบว่าเว้ยเดี๋ยวก็นั่นเดี๋ยวก็นี่มันก็หมุดหมัดเลยจะหาอะไร
อืมอืม เออเข้าใจ
คือมันเขาเรียกว่า มันโดนตลอดนะโดนจิกโดนกัดโดนอะไรตลอดมันก็หมุดหมัดนะ
ใช่ อยู่ อยู่สุขไม่ได้
ไม่คือ
สุข สุขนิดนึงนี่คือมีเรื่องให้แขวะตลอดเนาะ
ใช่ มันเขาเรียกว่ามันเป็นเขาเรียกว่ามารผจญ
อ
นั่นืแหละคนดีเนี่ยคนดีส่วนมากจะมีมารผจญมารผจญก็เหมือนอย่างที่แบบว่าตำนานเนาะแต่พระพุทธเจ้านี่ก็ก่อนจะตรัสรู้ก่อนจะแบบนู่นนี่นั่นก็มีมารมาผจญอันนี้ก็เหมือนกันก่อนที่ลุงกับป้าจะ
ม
โด่งดังกว่านี้จะมีชื่อเสียงกว่านี้หรือว่าอาจจะแบบ รวยกว่านี้ชีวิตดีกว่านี้ทำให้คนอื่นมีชีวิตดีด้วยไงแบบคนที่อยู่กับลุงกับป้ารอบๆอ่ะได้อิทธิพลหมดเลย
ใช่
ก็ต้องมีแหละ มากัดมาจิกมาเจาะมีแน่นอนนะคะมีแน่นอนเพราะว่า คนมนุษย์เราเนาะมันมีความอิจฉาเป็นของตัวเองอยู่แล้ว
อืม
นั่นแหละก็อยู่ที่ว่าใครจะควบคุมมันได้หรือเปล่าหรือใครจะควบคุมมันไม่ได้แค่นั้นเองนะคะก็แต่ว่าที่เห็นมาที่มาลำควานก็มีแต่คนที่อิจฉาแล้วเก็บไม่ได้
ใช่
<laughs> เก็บความอิจฉาของตัวเองไม่ได้
สิ่งเดียวสิ่งเดียวสิ่งแรกคือความอิจฉา
ใช่ เก็บความอิจฉาของตัวเองไม่ได้ก็ต้องเอามาลงกับคนอื่น
ทุกคน
ตรงนี้แล้ว
ฝนเริ่มมาอีกแล้วนะคะ
นี่ดูอยู่กับไอแนนค่ะอยู่กับไอแนน
อุ้ย ฝนเริ่มมาอีกแล้วทุกคน
โอ้ยมืดจังเลย ใช่อุ้ยทำไมมืดจังโอ้สว่างแล้ว
นี่ผู้ยุผู้หลงก็ขาวแท้เลย
เออใช่ฝนเนี่ยค่ะฝนมันรินอยู่ตลอดเลยนะคะพี่
ใช่แล้วก็มาถ่ายบรรยากาศรอบนอกนะคะให้ FC ได้ดูเนาะแล้วฝนก็เริ่มมาอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในนะคะเพราะว่าฝนจะตกหนักนะคะแล้วเราก็จะเปียก
อุ้ย ใช่ เนี่ยฝนเริ่มมาอีกแล้ว
ผู้ กุกอย่างนะเปียกบ่ละ
เออใช่ นี่ดูบรรยากาศนะคะ
ใช่บรรยากาศรอบๆนะคะฝนเริ่มมาอีกหนึ่งรอบนะคะทุกคน
นี่คือฝนรินนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะหลบขออนุญาตหลบฝนก่อนนะคะ
นี่ฝนรินนะคะเข้าไปหลบฝนข้างในนะคะ
ไป โอเคทุกคน
โอเค
ค่ะคลิปนี้ก็ ถ่ายบรรยากาศรอบนอกให้ดูนะคะเนาะแล้วก็ส่งกำลังใจให้ลุงป้าด้วยนะคะเนาะถึงเราไม่ได้ไปเนาะโอเคเดี๋ยวปิดคลิปก่อนเดี๋ยวจะเปียกนะคะ
อ่า ใช่ไหม โอเคปิดคลิปแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากด้วยนะคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ช่องในกกอกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายตกแล้ว
บ๊ายบาย อ่ะ ก็สำหรับ